กูพัง
ไอ้คอยมีอิหยังสิบอก
เออ มีแนวสิสารภาพเบาไป
สิบอกอย่าง
เมื่อเช้าข่อยขี่รถต่ำดากรถอันรถบ้านเจ้า
หยัง
แล้ว
ไฟแตก
รถฟีโน่ แล้วพอสตาร์ทเมื่อแล้วไปสตาร์ทตีน
เรื่องจริง
แล้วอีหลีแล้วยันปืนบานนี้แล้วกำคันเร่งนะ แล้วเจ้าเอารถจังไหนมันละไปปืนไปตำรถบ้านเจ้าให้ตัวมาใส่บีเอ็ม น่ารัก
ดีตัวมันเป็นรถบ้านคันเป็นดีเอ็มแล้วกูช่วย
เอา เอา อีนี่แม่ กูเห็นไม่มีประกันอยู่
ไฟถ่ายแตกเลยค่ะ เอาแตกอีหลี
แต่อีนี่ตี
แตกอีหลีนี่แล้ว
อีหลี ต่ำอีหลี
นี่
ตอนแรกตอนแรกสตาร์ทสตาร์ทรถแล้วเป็นบอ
มึงไม่ต้องอธิบายแล้ว
หนูจะอธิบายให้เห็นภาพไงเดี๋ยวแป๊บนึง หนูสตาร์ทรถใช่ไหมแล้วรถมันก็กระตุกไปอย่างนี้แล้วหนูจะคว้าเอารถอีกไปคว้าเอาคันเร่งมันอีกทีเนี้ย
โอ้
หัว
โอ้กูหวนหัวใจ
ก็เลยพุ่งไปเลยบัดนี้
โอ
หงาย้ผ้าเข่า
คนพังหมดระบบคันบัด
บอกแล้ว
ไม่เป็นไร ยังไงหนูก็มาอยู่เสียงวิหกแล้วเรื่องซ้ำนี่หนึ่งไอ้บอกติดดอกเออเดี๋ยวไอ้หักค่าตัวหนูใจก็ได้
ไว้ บอกเกี่ยวเด้อ
อีเกี่ยวกับรถต่ำรถหัวหน้า
มึงก็สวยตั้งแต่เช้าจนค่ำเนาะอีปอบ
ครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณบัตรทุกใบใจทุกดวงนะครับขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีมาไล่ออนไลน์พร้อมนะครับ
ขอบคุณนะคะ ค่ะ
ขอบคุณแม่
ขอบคุณแม่อ้อยนะคะ
ขอบคุณแม่เจนนะครับแม่สุรินทร์แล้วก็แม่อองแม่มัทนานะครับ ขอบคุณฮะฮะ ขอบคุณแม่ต้อยกทมมาหมาขอบคุณแม่พลอยแม่ปุ้มนะคร
ขอับคุณย่าพลอยกับย่าปุ้มนะคะ
บ ขอบคุณมากนะครับแม่แม่ขอบคุณหลายๆครับผม
แต่มันบ่เก็บอย่างนี้
ไอ้หลายขอบคุณพี่น้อง
ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่ๆด้วยนะคะสำหรับมาลัยนะคะ ขอบคุณแม่อ้อยนะคะ แล้วก็แม่พลอยแม่ปุ้มด้วยนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ
เจ้าหน้าที่อยู่ไหนคะ เอาออกไปเลย
คือว่าจังสั้น
มาทำร้ายศิลปินน่ะรู้ไหมฉันคือพิธีกรหมอลำเสียงวิหคน่ะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว ใครขายของเตือนเลยอย่าไปให้มาดามบอลลูนรีวิว
เป็นอย่างล่ะ
ทำไมอ่ะ
ตีนั่นตีนี่
โอ้
ตีหอดเส้นวิดพระเอกดน
เอา ตีบ้างได้ล่ะ
ตีว่าอย่าง
อืม เพิ่งมีกะทิไม่ยคิง
เอาไปตี
ต่อไปเด้อพระเอกทอฟฟี่ห้ามเฮ็ดไปให้เรากิน
เออ
ที่
เฮ็ดอีหยังนี่ล่ะ
อันซุกี้เจ้าน่ะละ สร้างซุกี้แห้งจังไดใส่น้ำให้คอย
เอา อุกกี้ใส่น้ำจะได้อีก
บ่ใส่น้ำจะได้มันจิสุกอินนี่
เอากันยังว่าแห้ง
โอ้ยสัว
ยาวอีหล่าขอบคุณแม่แม่บอ
ค่ะอีหลาก็ขอขอบคุณความฮักความแพงที่แม่ๆในไลฟ์สดและก็แม่ๆหน้าเวทีมอบให้อีหลาและก็พี่น้องศิลปินในหมอลำเสียงวิหคสุขุสุขคนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับไม่อยากไกลจากหนาเวลามาอะไรไม่อยากไกลพี่น้องเวลาโดนมานะครับพี่น้องครับสิบสองนะครับพอกันยุทีไลฟ์สดของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับหรือว่าโตเกียวมิวสิกนะครับค่ำคืนนี้อำลาพระจากพี่น้องไปก่อนนะครับเฮ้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 